สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านโซล่าเซลล์โดรนนะครับ วันนี้เรามาดูตู้อินเวอร์เตอร์กันสำหรับลูกค้าที่มีปั๊ม 5 แรง 7 แรงหรือ 3 แรงนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนไปใช้โซล่าเซลล์นะ ลองมาดูตู้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟที่ร้านเราได้นี่เรามีตู้ NVT 5.5 กิโลที่ขับได้ขับปั๊ม 5 แรงได้ ตู้ NVT 7 กิโลตัวนี้ขับปั๊มได้ถึง 7 แรงเลย ส่วนพวกนี้นี่จะเป็นตู้ที่มาคู่กับปั๊มเลยนะครับ ตู้ AC/DC สำหรับปั๊มที่ใช้ไฟ 2 ระบบ AC/DC ตัวนี้ใช้ได้เลย มีทั้งขนาด 2 แรง 3 แรง อันนี้จะเป็นตู้อินเวอร์เตอร์ของปั๊ม DC อย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้จะเป็นขนาด 2 แรง อันนี้จะเป็นของหอยโข่ง ถ้าใครมีปั๊มที่ตู้เสียมาดูตู้ที่ร้านเราได้ อันนี้สำหรับขับปั๊ม DC 2 แรง อันนี้ก็เป็นของเป็น DC Handuro 1 แรงเหมือนกัน แล้วเรามีตู้หลายแบบฮะ ใครสนใจมาดูได้เลยครับที่ร้านโซล่าเซลล์โดรนข้างแมคโครกำแพงเพชรครับ